ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเตรียมแจ้งความนายไพวงษ์เตชะณรงค์นะครับที่รับผลประโยชน์สนามแข่งรถครับแต่ทางด้านกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือว่าบกปทสนั้นโอนคดีไปซะก่อนด้วยครับโดยพลตำรวจตรีธเนศสุนทรสุขครับผู้รองผู้บังคับการตำรวจภูธรภาคสามได้เปิดเผยเรื่องของคดีรุกป่าของสนามแข่งรถ International Bonanza Speedway ว่าคดีดังกล่าวนั้นได้มีการสืบสวนสอบสวนจนใกล้จะแล้วเสร็จเตรียมสรุปสำนวนคดีภายหลังจากที่ได้มีการเรียกประชุมชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรปากช่องเมื่อช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งที่ประชุมมีมติให้มีการแจ้งความดำเนินคดีกับนายไพวงษ์เตชะณรงค์ซึ่งมีรายชื่อครอบครองนสสามกนะครับจำนวนสองแปลงในเนื้อที่ ยี่สิบห้า ไร่อยู่ในพื้นที่สนามแข่งรถเนื่องจากเชื่อว่ามีผลประโยชน์ในสนามแข่งรถดังกล่าวแต่ยังไม่ทันที่จะได้มีการแจ้งความกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีคำสั่งให้โอนคดีไปให้ทางกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือว่าบกปทสนั้นดูแลตั้งแต่วันที่ แปด มิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งเรื่องนี้ทางบกปทสนั้นจะดำเนินการแจ้งความเอาผิดต่อไปซึ่งสำนวนการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรปากช่องก็ดำเนินการมามากแล้วนะครับก็เชื่อว่าข้อมูลทุกอย่างที่สอบสวนทางบกปทสนั้นน่าจะนำไปประกอบการดำเนินคดีต่อไปได้
สำหรับคดีดังกล่าวก็ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีกับกรรมการบริหารบริษัทโบนันซ่าอินเตอร์เนชั่นแนลสปีดเวย์จำกัดจำนวน สาม รายค่ะ ประกอบไปด้วยนายภูผาเตชะนรงค์นะคะ ลูกชายของนายไพวงษ์เตชะนรงค์ นายปรีชากรปราบสงบ และนายนิทิตเชษฐ์นะคะ สุทธิเจริญกุล แล้วก็จะได้มีการแจ้งความกับนิติบุคคล คือบริษัทโบนันซ่า และกำลังจะมีการแจ้งความกับนายไพวงษ์แต่คดีถูกโอนไปอยู่ในความดูแลของบกปทสก่อนนะคะ ซึ่งการโอนคดีครั้งนี้คาดว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ อาจจะมองว่าหากมีการโอนคดีไปให้ทางส่วนกลาง แล้วก็จะทำให้การทำงานง่ายกว่าคนที่อยู่ในพื้นที่ และการเรียกข้อมูลต่างๆ ก็จะทำให้สะดวกกว่า แต่ยืนยันนะคะว่าที่ผ่านมาตำรวจในพื้นที่ได้เร่งดำเนินการในคดีดังกล่าวมาอย่างต่อเนื่อง และมีความคืบหน้าตามลำดับ ไม่ได้มีความล่าช้าแต่อย่างใดค่ะ